ค่ะวันนี้เราอยู่ในงานวิ่งควายชลบุรี ดูขบวนแห่ ขบวนแห่ควายชลบุรีนะคะ มาชมกันเลย ขบวนแห่งานวิ่งควายชลบุรีจ้า กัน ขบวนที่สองอำเภอเกาะจันทร์ ขบวนที่3อำเภอบางละมุง เทศบาลหนองปลือพัทยา ต่อด้วยอำเภอหนองใหญ่
อำเภอหนองใหญ่
เมืองพัทยามีแต่เด็กน้อยเนี่ย
เมืองพัทยามีกล้วยอยู่ที่เมืองพัทยา
ต่อด้วยเมืองพัทยานะคะ
โอ้ ฤาษีไหม
เห็นไหม ดูน้องๆเขาอยู่ข้างบน เมืองพัทยา เมืองพัทยา น้องๆจากเมืองพัทยา
นี่เอาไว้ให้บักตังอีกตัวนี้ นี่ตัวนี้เอาไว้ให้บักตังพอดี
โอ้มันเป็นแผล เป็นแผล
กล้วยฝรั่ง
โอ้ <laughs> อันนี้อำเภออะไรเนี่ย อำเภออะไร บ่อทอง อำเภอบ่อทอง อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ชลบุรี ชลบุรี คันที่8อำเภอพนัส
พี่300ครับพ่อใหญ่นี่เว้ย พี่300ครับพ่อใหญ่
คันที่8อำเภอพนัสจังหวัดชลบุรีจ้า
นี่เจ๊เอารถแบบกี่ดีไอ้ เจ๊ เอาแบบกี่ เจ๊อยู่แบบกี่
อำเภอพนัส คันที่8อำเภอพานทองอำเภอพานทองอำเภอพนัส อำเภอพนัสนิคม ต่อด้วยอำเภอสัตหีบนะคะ ต่อด้วยสาวงามอำเภอสัตหีบยิ้มหวานเชียว งานประจำปีเมืองชลบุรีนะคะวิ่งควายประจำปี ครั้งที่149
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตัวนี้ไปก่อน
นี่อำเภอศรีราชาของเรามาแล้ว
อย่างนี้ได้เหรอ
อำเภอศรีราชามาแล้วจ้า
ของเราอยู่ที่
สวยงาม เราอยู่อำเภอศรีราชา นี่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โอ้สวยมาก มีหนุ่มน้อยสาวน้อยอยู่ด้านบนด้วย นี่อำเภอศรีราชา
ผู้ใหญ่บ้านตำบลมาบ่
อำเภอศรีราชา
เพื่อนบอย แหมกล้วยคือหลายสบาย กล้วยคือหลาย
โอ้ คนก็แห่ควายก็แห่ด้วยนะคะนี่เลยประเพณีวิ่งควายของแท้ ขบวนแห่ มีทั้งควายมีทั้งคน
กล้วยกับข้าวมากครับ
ควายอยู่เลนซ้ายคนอยู่เลนขวาก็เอามาแห่ด้วยกัน นี่แหละประเพณีวิ่งควายของจริง ขบวนแห่ควาย
เจ๊ไปเจ๊
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องมาดูถ้าเราอยู่ชลบุรี
โนรีไปโนรี โนรี โนรีไปไปนี่โนรี ก้าวไปลูกโนรี
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ก้าวไปลูก
ปลดเชือกก่อนเนี่ยปลดเชือกก่อนเนี่ยแล้วค่อยผูกใหม่มันติดเชือก
เอาลงมามามานี่นี่นี่ มานี่
เดี๋ยวปลดเชือกให้มา
ยิ่งใหญ่
แล้วไปเลย
แม่งก็ดมกู
ควายมันร้อน มันร้อน คืออำเภอบ้านบึง มันเริ่มร้อนนะคะ มันก็จะหงุดหงิดนิดนึง
เฮ้ยเขาซะละเขา
มันร้อน มันร้อนเหมือนคนแหละคนร้อนก็หงุดหงิด ฝั่งนู้นเราเลยไม่เห็นเลย
มันกำลังบ่ให้ นี่ยังเลยบ่กัน
ค่ะอำเภอบ้านบึง โหคนมหาศาล
แม่งเสือ
เป็นวันรวมตัวของชาวชลบุรี อันนี้อบจ.ชลบุรีนะคะโห ดู สีสัน สวยงามมากเลย สวยงามมากจ้ะ ขบวนอ้อยหวานค่ะ สวยงามมาก
กับระเบิดแล้วมันลำบาก
ตักบาตรเทโว ขบวนสุดท้ายนะคะ จักสานดูสาวงามยิ้มหวานเลย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุดขบวนแห่นะคะ